สวัสดีครับ อยู่กับผม บ๊อบบี้โมดิฟาย ในคลิปนี้ก็อยู่กับ ฮอนด้า เวฟ 110i นะครับผมเป็นตัวแรกเลย นี่เรือนลิ้นเร่งใหญ่ นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ เรือนลิ้นเร่ง 5 เส้นนะครับ เป็นตัว S3 คันนี้อาการก็คือเร่งรอบสูงๆ มีอาการวูบดับนะครับเพื่อนๆ คันนี้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วแรงดันอยู่ในค่ามาตรฐาน แต่ก็ยังมีอาการสะดุดในรอบสูงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวอด เหมือนอาการน้ำมันไม่พออะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ จากการที่ไล่เช็คหัวทงหัวเทียนนะครับ ตั้งเช็คมงเช็ค mark เช็ควาล์วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เหลือแค่หัวฉีดนะครับ คันนี้ ก็เดี๋ยวมาสตาร์ทลองดูนะครับว่าอาการที่เกิดจากหัวฉีดมีปัญหามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สตาร์ทติดนะครับเพื่อนๆสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ แล้วก็เร่งได้ ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบสูงๆนะครับ มันไม่ตัด รอบมันไม่ตัด เหมือนมันวอดนะครับเดี๋ยวผมจะเบิ้ลลองดู มันเป็นตื้อๆนะครับเพื่อนๆ มันบิดไปแล้วมันเป็นตื้อๆนะครับ เหมือนน้ำมันไม่พออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมลองเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ
Okay.
หัวใหม่เข้าไปแล้วมาดูกันว่าเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ อาการที่มันตื้อมันจะหายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนหัวฉีดหัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงก็มาสตาร์ทกันดู ก็สตาร์ทติดนะครับ เร่งได้เหมือนกันนะครับ กับหัวฉีดตัวที่มีปัญหานะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเร่งให้สุดปอกเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะตัดหรือเปล่า พอเปลี่ยนหัวฉีดตัวใหม่เข้าไปก็ปรากฏว่ารอบตัดนะครับเพื่อนๆแสดงว่าหัวฉีดมีปัญหานะครับอาจจะฉีดไม่เป็นฝอยหรือว่า อุดตัน อะไรประมาณนั้นนะครับก็ มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับหัวฉีด ยิ่งไม่มีเครื่องมือในการตรวจเช็คก็ยิ่งทำงานลำบากนะครับไม่เหมือนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนี้ยังมีตัวนี้อยู่นะครับ ตัววัดแรงดันถ้าแรงดันไม่พอก็ ว่าไปอีกอย่างหนึ่งแต่สำหรับหัวฉีดนะครับถ้าไม่มี เครื่องเทสหัวฉีดก็คือต้องเปลี่ยนหัวใหม่ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อาการรอบสูงรถมีอาการวูบดับรอบไม่ตัดนะครับก็เกิดจากหัวฉีดนะครับสำหรับเคสนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ